เป็นคลิป
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์พารวยอยู่ตลาดเมืองทองแผงเจนงขายบักฮุงเด้อมาเด้อพี่น้อง
ไทย เจ้าหัวบ่ ทำไปก่อนเสียง
อาคารซีวสันเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะร้านเจนงมะละกอเนาะค่ะเนาะตามเลขพระธุดงค์ให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญสาย
ทำไปไหม
FC เนาะค่ะชอบกระจัดขัดกับพานงวดที่แล้วก็ถือว่าหลุดเพราะว่าโค้งสุดท้ายก็ตามพระบ่พอเนาะค่ะเนาะ งวดนี้อะคือเพิ่นไปทำบุญมาแล้วเนาะค่ะ เป็นบุญใกล้เข้าพรรษาพอดี ก็เลยได้เลขมาฝากวันนี้ห้ามพลาดเด้อค่ะ เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อโชคเพื่อหมานมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะ เดี๋ยวสิพาไปคุยกับเจ๊หน่งมะละกอเนาะค่ะ
เสียงดังๆนะ
ค่ะสวัสดีค่
ขอเสียงดัง
ครับ
ะ
ๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ๊โหน่งครับสวัสดีครับ
โอ้นำหอดตลาดได้มือนี่โอ้ย
ค่ะ
อันใดก่อแนวขายบอก FC มาอุดหนุนนะคะ
ขายอะไร
ขายมะนาวมะละกอค่ะ ที่ตลาดเมืองทองค่ะ
ตลาดเมืองทอง
เออพิกัดโซนไหน
อาคารสี่ค่ะ อาคารสี่ทับสามค่ะ
อ
ต้องต้องเรียกื ชื่อว่าอะไรครับ
ม
ผมไม่มีป้ายผมผมเดิน
ไม่มีป้ายชื่อเลย
มาก็เห็นเลยค่ะ อยู่หัวมุมพอดีค่ะ
อยู่หัวมุมพอดี
อืมหัวมุมพอดี
ค่ะ ตรงข้ามอาคารห้าเลยค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
โทร หรือว่าสิโทรได้บ่นี่
โอ้
รับสายไหวบ่
ค่ะ มาก็เห็นแล้วค่ะมามาก็
เจ๊โหน่งนะครับเจ๊โหน่งนะฮะ
เออ
เห็นแล้วค่ะที่ตลาดเมืองทองเขารู้จักกันค่ะใช่
ถามเขาก็ได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ใครที่เป็น FC อยากมาอุดหนุนราคาส่งเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ราคาส่งเลยค่ะ
ไม่แพงราคาส่งถูกมากๆมะละกอกับมะนาว
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ยิ่งถูก
อ่างวดที่แล้วนี่ก็บอกตรงๆว่าหลุดเนาะ
ค่ะค่ะ
โค้งสุดท้ายคือตามหาเพิ่นบ่ได้เนาะแต้มเดียวเนาะ
แต้มเดียว
ค่ะ
อืม
ค่ะงวดนี้ FC ว่าอยากแก้มือละจ้า ว่าปู่เพิ่นได้บ่แต่ยินข่าวว่าแม่ของเจ๊หนงไปวัดแล้วเมื่อเช้า
ได้ค่ะ ไปตามหาให้แล้วค่ะ ไปวัดมาแล้วค่ะ
ไปวัดมาแล้ว
ค่ะ
ว่าที่เพิ่นให้แม่นๆนี่บ่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่างวดนี้ที่เขาสิหลุดยังบ่ฮู้
ค่ะ แต่ก็ตามให้ FC ค่ะแก้มือค่ะ
เอา ปู่เพิ่นฝันบ่จ้าหรือว่าจั่งใด
ตัวนี้เพิ่นก็เหมือนเดิมเนาะ เพิ่นปฏิบัติธรรมเพิ่นได้มาเนาะ
เออ
ครับ
อืม
ค่ะ
เลขลอยบ่หรือว่าไง
เพิ่นก็บอกเรามาตามตรงว่าเพิ่นได้ตัวนี้มา แล้วเราก็มาฝากให้ FC อีกรอบหนึ่งเนาะ
อ
เขียนืเป็นปริศนาเหมือนเดิม
ม
เหมือนเดิมค่ะ
ใช่ไหม
เป็นตัวหนังสือเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
โอ
แต่เราก็จะมีแนวทางให้แบบเหมือนแบบ
้
เราก็อยากสื่อให้ตรงๆว่า
ครับ
อืม
มันจะมาตัวนี้อย่าง
อ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
โอื้
ม
แล้วเพิ่นเขียนตัวหนังสือให้น่ะ เรามาแปลเอา
ใช่ค่ะ
อืมงวดนี้เพิ่นเขียนตัวไหนบ้างคะ
ตามนี้นะคะ
อืม จ้ะเอาเอาลงก่อนลูกสอกันบัดนี้
ค่ะ
อันคือเพิ่นให้เป็นตัวหนังสือภาษาไทยมา
เป็นภาษาไทยค่ะ เป็นตัวหนังสือเขียนค่ะ
ค่ะ อ่าเจ๊นงลองอ่านให้ฟังหน่อยว่ามันตัวไหนสตัวอักษรมันให้
อ๋อ
FC ตีเอา
มันจะมีมา 3 ตัวค่ะ
เออ
จอจาน สอเสือ สอเสือค่ะ
ค่ะ จอจานสอเสือสอเสือ
ใช่ค่ะ
ค่ะคนตีถือกะถือคนตีบ่ถือก็บ่ถือที่แบบนี้แมันบ่
ใช่ค่ะปู่
แต่เพิ่นบ่ได้ให้เป็นตัวเลขแมันบ่จ้ะ
ใช่ค่ะ ปู่เพิ่นให้เรามาตีเป็นตัวหนังสือเอาอะค่ะ
โอ
แต่เราก็จะมี
้
ในใจสำหรับคนที่ไปเนาะ เขาก็จะมีมาให้
ค่ะ
3 ตัว
อ
ครับ
เนี่ยตามนี้เลยค่ะ
ืม
เป็นปริศนาธรรมเนาะเจ๊หนงเนาะ
เป็นปริศนาธรรมค่ะ
เจ็ด
ค่ะ
สอสอ
ค่ะ
อ่า
อืม
ก็คือเจ๊หนงตีเป็นตัวไหนในใจเอาจอจานเนี่ย
732 ค่ะ
เจ็ดสามสอง
ใช่ค่ะ
จอจานสิเป็นเจ็ดก็ได้
73 ค่ะ
สอเสือนี่ เอ้า เป็นสี่ได้นะ
ได้ค่ะ
เจ็ดสามสองเจ็ดสี่สอง
ใช่ค่ะ
หรือว่าเจ็ดสี่สี่สอง
น่าจะได้
ก็มี FC คอมเมนต์มานะครับผมในช่อง
ค่ะ
อืม
เมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
บอกว่าเอ่อเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ
เออ
ค่ะ
สี่เจ็ดสี่สี่
ประวัติความเป็นมาเป็นไปของพระธุดงค์พิจิตรเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเป็นยังไงครับเข้ามากี่งวดเอ่ยทำไมทำไมแม่นจังเลยที่มาที่ไปเป็นยังไงครับเจ๊หนงครับ
ก็คือ ถูก 3 งวดติด 3 ตัวตรงค่ะ จนเจ้ามือนี่ถึงกับหนีเลยนะคะ
ถึงกันหนีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่งวดที่แล้วมันไม่เข้าค่ะ
งวดที่แล้วหลุดเนาะเพราะเราไม่เจอท่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่รอบนี้เจอแล้วใช่ไหมครับ
รอบนี้คือให้แบบ
เป็นบุญเด้เข้าพรรษา
ใช่ค่ะ เลยได้เห็นไงคะ
ก็เลยได้เห็นจ่าจ่า
โอ้ถ้างั้นได้เจอใช่ไหม
เราก็พยายามตามให้ค่ะ
เออ
แต่นี่คือแบบ ที่สุดแล้วค่ะ
ครับ
ลองดูค่ะ
แต่ว่าต้องตีให้ครบนะเจ๊เพราะ
อืม
ค่ะ
ว่าท่านให้ปริศนาอักษร
ใช่ค่ะ
ถ้าเราตีไม่ครบก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
อืม
เจ๊โหน่งฝันบ้างไหมครับผมก่อนเราจะไปรับชม
เราก็ฝัน แต่มันได้ตัวเดิมนะ
แบบไหนครับ
ฝันว่ายังไง
ก็ฝันว่าเหมือนเขาให้มาบอกเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ว่าให้เราซื้อตัวเดิม
ครับ
เราก็ 21 เหมือนเดิม 1221 เนี่ยค่ะ
อืมสอง
ยังชอบตัว
ค่ะ
หนึ่ง
นี้
ชอบตัวนี้อยู่ค่ะ
อันนี้คือฝันเนาะจ้าเดี๋ยวสิว่าสองหนึ่งมาจากไสเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะบัดนี้
แล้วหนึ่งห้าล่ะครับหนึ่งห้า
ง่าย ง่ายกระดาษบ่ต้องยกก็ได้จ้าเจ๊ง่ายกระดาษเบิ่งก่อนเออเดี๋ยวสิตีซอยกันเด้อบาดนี้
ค่ะ
ต้องตีให้ละเอียด
ค่ะ
เจตีมาเจ็ดสี่สองเจ็ดสามสอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสองสอง
ค่ะ
เจ๊ขาดอยู่ตัวหนึ่งค่ะ
เจ็ดสามสาม
ไม่ใช่เจ็ดสี่สี่
อ๋อค่ะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดสามสามเพราะว่าถ้าถูกคือถูกสามตัวเลยนะ
เอาเอา
744 เหรอคะ
เอาให้ครบเลยไหม
เขียนเอาให้ครบเลยให้
เขียนได้ไหมคะ?
เออ
ครบเลยครับ
เจ๊หนงหาหันไปทางนู้นเลยก็ได้อ่า
ไม่เป็นไรค่ะ
เจ็ดสี่สี่
โอ้มีความสามารถเขียนอย่างนี้เลยนะฮะเอา
หันหันไปทางพุ่นก็ได้เจ๊
เขียนได้ค่ะ เขียนได้ค่ะ
เออบ่ท่านฟ้าวดอกหันไปทางพุ่น
เจ็ดสามสามด้วยนะครับเจ๊
ไม่ไม่หันไปทางนู้นเออเขียนดีๆเลย
อาค่ะ เขียนอะไรมั่งคะ?
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสามคือเราตีให้ FC เลยนะ
เอาให้ครอบคลุมไปหมดเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าสอเสือเป็นได้ทั้งสามทั้งสี่ เป็นสี
ใช่
ขีด่ขีดกลางหน่อยครับเจโหนงครับ
สามสี่สองก็ได้อืม
นี่นะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวที่จะหลงตัวเน้นตัวเน้นเขาเน้นให้อยู่ใช่ไหม
นั่นแหละอืม
ใช่ค่ะ
เขาเน้นตัวไหน
732
เน้นให้คือเจ็ดสามสองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม มันคือมันเป็นได้หมดเนาะ เป็น
เออ
ใช่ค่ะ
อักษรมาเป็นปริศนามาอย่างนี้น่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องตี FC ตีซอยเด้อ
แต่ 1 แต่ 15 นี่ 15 นี่ท่านบอกมาก่อน 3 วันแล้วนะคะ
วงกลมไว้หน่อยค่ะ
หนึ่งห้าท่านท่านบอกมาก่อน
อืม
ค่ะ
ก่อนที่จะบอกปริศนานี่แหละครับ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าบอกว่าวันเข้าพรรษาท่านจะบอกอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เอาหันเบิ่งได้จ้ะ อันนี้คือครอบคลุมแล้ว
ค่ะ
ละเอียดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ยกขึ้นอีกนิดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือครอบคลุมไว้แล้วเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเป็นการวิเคราะห์ สถิติความเป็นไปได้ในการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
คือผมมีวันที่เนอกบาทนี่ วันที่สิบหกนะคะ
เขียนไหมคะ?
เขียนหน่อยค่ะเจ๊เดี๋ยว FC จะดราม่าเข้ามา
สิบหก สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สิบหกทับเจ็ดทับหกแปดอืมนึกนึกว่าโอ้ปัวเขียนได้พันเนี่ย
ลืม
เออฝ้าวน้ำเด็กวัตถุดงหลาย
ค่ะ
ครับ
อ่า อันนี้คือครบแล้ว ยกขึ้นนิดนึงจ้า
ส่วนมากจะเข้าสามตัวใช่ไหมครับ เจโหน่งครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ครอบคลุมแล้วค่ะ
อืมก็
ในวงกลมคือเจ็ดสามสองแล้วก็หนึ่งห้าตัวเน้นเนาะค่ะ FC ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านอันนี้เพิ่นให้มา FC ลองตีซอย
ค่ะ
เพิ่นให้แค่หน่อยๆนึงดอกแต่เฮาตีออกมาหลายตัว
ให้มาก็บอกต่อค่ะ ใช่ค่ะ
ให้แค่จอจานสอเสือสอเสือ
ค่ะ
แต่บังเอิญถ้าตีเป็นตัวเลขมันก็ ไปหลายตัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
FC ตีช่วยแล้วกันเนาะค่ะ
ค่ะ
อ่าค่ะ วันนี้ก็มาถึงร้านเจ๊หนงเนาะค่ะ
ค่ะ
มาอุดหนุนได้เนาะค่ะเนาะนี่ล่ะบรรยากาศในร้านเพิ่นเนาะค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ